บันเทิงกันสุดๆค่ะทุกคนหลังจากที่นาบิลเนี่ยนะคะ สามารถเอาชนะราชาฝั่ง North ผู้มีสถิติไร้พ่ายมายาวนานอย่างนิโคคาริโลได้ อดีตราชันมวยไทยแบนตัมเวทและ ranking อันดับ 4 มวยไทยแบนตัมเวทในตอนนี้ อย่างพี่น้องโอก็ออกมาโพสต์ว่า สาธุปู่เอ้ยอย่าให้นาบิลเอิ้นหาน้องโอเด้อยายหลอนค่ะ แฟนๆ นี่ก็แห่มาคอมเมนต์กันเยอะมากฮาสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอดพาไปส่องคอมเมนต์นะคะว่าแฟนมวยเนี่ยว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่าเหมือนงานพี่โอจะงอกนะ ถ้านาบิลพูดชื่อพี่โอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ต้องลองครับพี่โอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า รับทราบเดี๋ยวบอกนาบิลให้ครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ยาวคักครับ ให้เพิ่นเอานวมใส่เข่านำเด้อครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า เดี๋ยวน้องมันก็ลด weight ลงมาหาเจ้าละอ้าย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ตอนนี้มีคนเดียวที่จะหยุดนาบิลได้ น้องโอจัดการให้หน่อยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ปรึกษาวันฉลองนะครับ แกช่วยได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า น้องโอถ้าเจ้ายืนปะทะอยู่ห่างนาบิลระยะเบอร์เกินหนึ่งช่วงศอกเจ้ามีทางชนะ ถ้าเจ้าอยู่ห่างนาบิลเกิน1 เมตร ให้เจ้าเหลียวเบิ่งรอบเวทีแล้วหาหม่องนอนโลด <laughs> คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ดีนะครับ นาบิลไม่เรียกร้อง ผมอยากลองเจอพี่น้องโอสักครั้งไม่งั้นผมว่าน่าจะสนุก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอายรอดแล้วครับที่ลงมา 135 นาบิลมันเบ้อลงมาหาอ้ายดอกครับ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ แท็กคอมเมนต์นี้นะคะเขาแท็ก ONE Championship ONE Championship จงเห็นสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ขนาดตัวบักยังร่วงเป็นมะม่วงสุก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า จานโอย้ายรุ่นทัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า รอนาบิลไป 155 ก่อนค่อยกลับขึ้นไป คอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่า เข้าคางดีนะพี่ไหวตัวทันไม่งั้นเจ็บแบบจุกๆฮามากค่ะทุกคนนี่แอดนั่งอ่านไปขำไปค่ะนี่ขนาดอ่าน2-3รอบแล้วนะ ตลกมากพี่น้องโอยังไงก็ยังมีสิทธิ์เจออยู่นะคะ พี่ยังอยู่ใน ranking อยู่นะ <laughs> พี่น้องโอเนี่ยบอกว่า ดีนะที่พี่ไหวตัวทันลงมาฟลายเวทก่อน หมัดยางยืดพอทน โดนแข้งยางยืดนี้พอเลย จานโอผู้ไหวตัวทัน